ฉีดโควิดนี่ติดเอดส์จริงหรือเปล่านี่เขาแชร์กันโอ้ เนี่ยขนาดเจ้าหน้าที่ทำงานช่อง สิบเอ็ดเนี่ยก็ยังตกใจเลยเพราะฉะนั้นนะวันนี้เราจะมาดูว่าฉีดวัคซีนโควิดติดเอดส์จริงไหมนะท่านผู้ชมครับมาย้ำกันเลยครับทางสาธารณสุขเขาย้ำครับว่าฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ไม่ทำให้ติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือโรคเอดส์แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ วัคซีนนะที่ฉีดนะครับมันไม่มีไวรัสที่มีชีวิตที่จะทำให้ติดโรคใดๆได้เลยนะครับเพราะว่าวัคซีนเนี่ยนะเขาเอาไวรัสที่จะมาเป็นพาหะในการมากระตุ้นภูมิคุ้มกันเนี่ยเขาทำให้มันตายก็ทำให้มันสิ้นฤทธิ์หมดแล้วและไวรัสที่ว่ามันก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเชื้อ เอช ไอ วี แล้วก็โรคเอดส์เลยเพราะฉะนั้นมาทำความเข้าใจกันก่อนนะท่านผู้ชมครับว่า เอช ไอ วี เนี่ยนะฮะมันคือเชื้อไวรัสที่ทำให้ภูมิคุ้มกันบกพร่องเพราะฉะนั้นก่อนอื่นก่อนที่คนจะเป็นโรคเอดส์ต้องติดเชื้อ เอช ไอ วี ก่อนพอติดเชื้อไวรัสตัวนี้แล้วภูมิคุ้มกันเราเริ่มบกพร่องบกพร่องไปเรื่อยๆจนมันบกพร่องมากไม่สามารถป้องกันโรคอะไรต่างๆได้เขาก็จะเรียกว่าเป็นภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องนั่นคือโรคเอดส์พอติดเชื้อ เอช ไอ วี ภูมิคุ้มกันเราบกพร่องมากจนกลายเป็นภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องแล้วคือกลายเป็นโรคเอดส์เมื่อเป็นโรคเอดส์แล้วภูมิคุ้มกันเราบกพร่องมากแล้วมันก็จะมีโรคต่างๆแทรกซ้อนได้เพราะร่างกายเราไม่สามารถป้องกันได้ละก็จะมีโรคแทรกซ้อนหลังเป็นโรคเอดส์ส่วนใหญ่ก็จะมีวัณโรคเชื้อราที่ปอดบางคนเป็นมะเร็งและก็จะเสียชีวิตจากโรคแทรกซ้อนนี่แหละการติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยนะฮะมันมีสามกรณีกรณีแรกทางเพศสัมพันธ์ติดทางอสุจิแล้วก็สารคัดหลั่งเขาเลยแนะนำไงนะครับว่าถ้าไปมีเพศสัมพันธ์กับคนที่ไม่ใช่สามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย <laughs> ว่างั้นเถอะนะเออก็ให้สวมถุงยางมันจะป้องกันได้กรณีแรกติดเชื้อกรณีสองใช้เข็มฉีดยาติดเลือดอะไรต่างๆนี่แหละท่านผู้ชมครับติดจากมารดาครับตั้งแต่ตั้งครรภ์ตอนคลอดมีเลือดต่างๆหรือตอนให้นมลูกแล้วลูกเนี่ยจะติดเชื้อ เอช ไอ วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าตอบว่าไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันมันมียาต้านไวรัสด้วยนะคนที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยถ้าเกิดได้รับการรักษาอย่างถูกต้องทานยาต้านไวรัสเนี่ยมันจะไปกดเชื้อ เอช ไอ วี เนี่ยให้มีน้อยนะจนโอกาสที่จะไปแพร่คนอื่นเนี่ยลดน้อยลงบางคนเนี่ยติดเชื้อ เอช ไอ วี อยู่ได้เป็น สิบ ยี่สิบ สามสิบ ปีก็มี เมจิกจอห์นสันนักบาสเกตบอลโอ้โหอยู่ได้ตั้งแต่ เป็นยี่สิบกว่าปีว่างั้นเถอะนี่เพราะฉะนั้นมาดูครับว่าปัจจุบันเนี่ยการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของไทยเรานะวัคซีนเนี่ยจะมีอยู่สามรูปแบบจริงๆมันมีมากกว่านี้แต่ที่ฉีดได้กับคนไทยเนี่ยจะมีเนี่ยฮะ วัคซีนเชื้อตาย นะครับ viral vector นะครับและวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ วัคซีนเชื้อตายก่อนเพราะว่าเป็นวัคซีนตัวแรกที่ฉีดได้กับคนไทยเลยนั่นคือซิโนแวคและซิโนฟาร์มจากประเทศจีนย้ำว่าเดิมเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยวางแผนว่าจะฉีดวัคซีน viral vector ก็คือแอสตราเซเนกากับคนไทยเนี่ยแต่เผอิญนะฮะว่าเชื้อโควิดเนี่ยมันระบาดเร็วในช่วงที่กำลังรอแอสตราเซเนกาเขาก็เอาวัคซีนเชื้อตายเนี่ยมาฉีดให้ก่อนในช่วงเดือนสองเดือนแรกถามว่าแล้วมันปลอดภัยไหม วัคซีนเชื้อตายเนี่ยเขาบอกว่าวัคซีนหลายๆตัวที่ฉีดทุกวันนี้ก็เป็นวัคซีนเชื้อตายเด็กๆนะรับวัคซีนโปลิโอแบบฉีดนะตับอักเสบ เอ ต่างๆนี่ก็เป็นวัคซีนเชื้อตายเพราะฉะนั้นโดยส่วนใหญ่มนุษย์เราเนี่ยเกิดขึ้นมาเด็กๆฉีดวัคซีนเนี่ยก็ได้รับวัคซีนแบบเชื้อตายอยู่แล้วมันเป็นเทคโนโลยีที่มีมานานพัฒนาจนปลอดภัยนะแต่วัคซีนเชื้อตายเนี่ยแม้ว่าเป็นวัคซีนชนิดเก่าแต่ต้นทุนจะสูงกว่าชนิดอื่นๆนี่คือวัคซีนเชื้อตาย Viral Vector ก็มีแอสตราเซเนกานะครับอีกตัวก็มีจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะแต่จะฉีดให้กับคนไทยน้อยหน่อยนะฮะท่านผู้ชมครับเวกเตอร์ไวรัสก็คือลักษณะเหมือนทำเหมือนเสมือนทำปลอมขึ้นมาว่างั้นเถอะตามชื่อเลยนะก็นี่แหละฮะเขาจะเอาไวรัสตัวอื่นมาเป็นพาหะที่มีลักษณะคล้ายๆกับเชื้อโควิดกรณีนี้เขาไปเอาเชื้อหวัดในลิงมาทำให้ฤทธิ์มันหมดฤทธิ์มันอ่อนและตัดแต่งพันธุกรรมให้มันมีลักษณะนะครับเหมือนกับเชื้อโควิด สิบเก้า และฉีดเข้าไปในร่างกายเพื่อไปกระตุ้นสร้างภูมิคุ้มกันนะครับให้รู้จักกับเชื้อโควิด สิบเก้า เวลาติดเชื้อจะได้ป้องกันอาการหนักป้องกันอาการรุนแรงและลดเปอร์เซ็นต์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้เห็นไหมครับและวัคซีนตัวต่อมาครับตอนนี้ก็ถือว่าฉีดให้กับคนไทยเยอะมากนี่แหละครับวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ที่ฉีดก็มีไฟเซอร์แล้วก็โมเดอร์นานะจากอเมริกาเขาบอกว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่กว่าตัวอื่นนะครับใช้สารพันธุกรรม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับคือเขาจะทำสารพันธุกรรมขึ้นมาที่มีลักษณะเหมือนกับเชื้อโควิด สิบเก้า แล้วก็ห่อหุ้มด้วยไขมันอนุภาคนาโนแล้วก็ฉีดเข้ามาในร่างกายพอฉีดแล้วเนี่ยเซลล์ในร่างกายเนี่ยมันจะไปกินไขมันอนุภาคนาโนนะฮะที่มีสารพันธุกรรม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อยู่ซึ่งสารตัวนี้มีลักษณะหนามอะไรต่างๆเหมือนเชื้อโควิดเพราะฉะนั้นมันก็จะไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเนี่ยนะครับป้องกันเชื้อโควิด สิบเก้า เห็นไหมฮะชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยจะไม่ได้ฉีดเชื้อไวรัสเข้ามาเลยแต่เป็นสารพันธุกรรมที่มีลักษณะเหมือนคล้ายเท่านั้นเองตัวนี้ก็จะฉีดให้กับคนไทยเยอะเห็นไหมครับติดเอดส์เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลยเพราะมันไม่มีมันไม่ได้เอาไวรัส เอช ไอ วี มาเลยไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันเลยนะฮะเพราะฉะนั้นข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวจริง